อันนี้คืออะไรครับนักเรียนเนี่ย
อันนี้คืออุปกรณ์ปิ้งย่างประดับครับ
เป็นไง
ขออนุญาตสาธิตนะครับ
อ่า
โดยปกตินะครับคนทั่วไปจะใช้ตะแกรงวางไว้บนปากเตาใช่ไหมครับ
อ่า
จึงทำให้เกิดปัญหาการไหม้ก้อนสุกของอาหาร พวกผมจึงคิดค้นอุปกรณ์ปิ้งย่างประดับขึ้นมาเพื่อลดปัญหาการไหม้ก้อนสุกของอาหารครับ
อืม
เวลาเราย่างนะครับเราจะใช้ตะแกรงไว้บนปากเตาใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วสมมติว่าเราเช่นเราย่างพวกเนื้อสัตว์นะครับ
อ่า
จะมีน้ำมันหยดลงไปใช่ไหมครับ
อ่า
เราก็สามารถปรับระดับขึ้นได้ครับ
อ๋อนี่ อ่าว่าไป
และระดับที่2ครับเราเอาไว้ย่างพวกอาหารที่สุกง่ายครับเช่นพวกลูกชิ้นไส้กรอกฮอทดอกอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เวลาเกิดมีเปลวไฟลุกเราก็สามารถปรับระดับขึ้นได้ครับ
อ
ระดับที่ 3 ระดับที่4เราเอาไว้อุ่นอาหารหรือรับประทานอาหารที่เรารับประทานไม่ทันครับ
ืม ครับ
และอุปกรณ์ของเราสามารถถอดล้างได้ง่ายครับ
ต่อหลังได้ด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อปลดตัวนี้ปุ๊บ
ตะแกรงอันนี้จะเป็นตะแกรงขนาดมาตรฐานนะครับตะแกรงขนาด50เซนกับขนาด30เซนครับ
ครับ อ๋อนี่30เล็กมาหน่อย
ใช่ครับ อันนี้เหมาะสำหรับร้านปิ้งย่างทะเลเผาครับ อันนี้เขาให้โจทย์มาจำนวน40ตัวให้พวกผมมาทำขึ้นโต๊ะ
อ๋อ
แล้วเราได้จด
ลอง
อนุสิทธิบัตร
จดอนุสติบัตรเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ สามารถใช้ได้กับเตาถ่านและก็โคมไฟบนพื้นได้ด้วยครับ
แล้ว อือฮึ
เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งและทุกบ้านทุกครัวเรือนที่พวกผมคิดค้น จะต้องมีอย่างน้อย1ตัวครับ
อืม เพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องพอย่างเนื้อปุ๊บ
ใช่ครับ
โอ้โหมันลง
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ก็ตกเลยทำให้เกิดสารมะเร็งครับ
ใช่ ไอถ่านเนี่ยก็คือสมมติมันเสียมันดำเราจะเปลี่ยนเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็
มันมีขาย
ตะแกรงเปลี่ยนได้เลย
มันก็คือไปซื้อทั่วไปมันขนาดนี้มี
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นขนาดมาตรฐานเลยครับ2ตัว
อ่า ตอนนี้ขายอันเท่าไหร่ในแบบนี้
ตอนนี้ตัวใหญ่ครับจะมีราคา399 บาทครับ
อ๋อนี่ราคานี้399 บาท
ใช่ครับขนาดตัวเล็ก
เฉพาะไอ้นี่มาหรือว่าไง
เฉพาะยกชุดนี่เลยครับ
อ๋อยกชุดไปเลย
ใช่ครับ
ชุดนี้อ๋อหนึ่งเซตนั่น อันนี้จะเล็กมาหน่อย
ขนาดตัวเล็กจะเป็นขนาด299ครับ
อ่า อ๋อนี่มันมีอ๋อนี่มีมาขายด้วยเนี่ย
มีครับสินค้ามีจำหน่ายนะครับ
อืม ถ้ามีคนสนใจนี่ติดต่อไปที่วิไลนะ
วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
ใช่ครับ
อ๋อไอ้แผนกอะไรพวกเราอยู่เนี่ย
แผนกช่างเชื่อมครับ
อ๋อแผนกช่างเชื่อม โอเคขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้อง
จะมีโปรชัวร์อยู่ข้างในครับ
ครับ นี่ครับติดต่อน้องเขาอยู่วิไลการอาชีพ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นไอเดียดีๆครับอันนี้โอ้โหได้รางวัลมาเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ได้ซุ่มของ5ดาวระดับชาติครับ
สุมเพาะได้ด้วยอ๋อ
ใช่ครับจะเป็นการขาย
อันนี้อนุสิทธิบัตร
ใช่ครับ
อันนี้อะไรเป็นแบบหรืออะไร
อันนี้จะเป็นแบบล็อกครับล็อกตัวล็อกข้าง
อ๋อแล้วค่ะอ๋อ
ด้านข้างนะครับ แล้วเป็นขนาดขากับตะแกรงถ่านที่เราจอดตรงนู้นที่บัตรครับ
อือฮึ อือฮึ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้ถ่าย YouTube ทำยอดวิวทำยอดวิวเลย